มีสองแบบนะครับก้อนเนื้อในมดลูกในปัจจุบันแล้วกันนะมันเป็นเรื่องปกติมากที่เจอนะครับที่ปกติคือจริงๆมันสิ่งผิดปกติในร่างกายแต่เจอกันเยอะมากจนเป็นสิ่งปกติไปแล้วนะครับมันก็มีสองแบบเลยก็คือเป็นที่เรียกว่าซิส ในทางการแพทย์เรียกบีนายก็คือมันเป็นก้อนที่ไม่มีการแพร่ขยายและไม่มีผลเสียกับเรานอกจากมันไปเบียดบังอะไรอยู่ในอวัยวะภายในเท่านั้นเองนะครับมันไม่ใช่เนื้อร้ายนั่นเองนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวเนื้อร้ายที่เกิดมาเป็นเนื้อร้ายเลยนะครับที่เราเรียกว่ามะเร็งนั่นเอง แต่ซิสสามารถแปลงเป็นมะเร็งได้ไหมสามารถเป็นได้ถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับให้ดีที่สุดคือไม่เป็นซิสนะครับแต่ในสังคมปัจจุบันบางทีมันเป็นเรื่องปกติแล้วที่คนอายุเท่านี้จะเป็นซิสนะครับมิฉะนั้นการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะครับยังไงก็แล้วแต่ให้ไม่เป็นซิสดีที่สุดถ้าเป็นซิสเราต้องดูแลให้ถูกต้องนะครับเพราะพวกนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็งนะแต่ไม่ได้ทุกก้อนที่ของซิสจะเป็นมะเร็ง ยุบได้นะครับเราเห็นไม่ใช่แค่ไอตัวมดลูกเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เต้านมนะที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับที่เต้านมหรืออวัยวะอื่นจริงๆตัวก้อนพวกนี้ที่ไม่ใช่ก้อนมะเร็งนะเขาเรียกว่าเป็นก้อนบีนายเนี่ยที่เป็นก้อนไม่มีผลร้ายอะไรมากมายไม่ขยายเนี่ยมันสามารถเกิดได้ในเกือบทุกอวัยวะของร่างกายเลย นะครับแต่ว่าพอมันไปเกิดที่อวัยวะสำคัญเช่นหน้าอกหรือว่ามดลูกเนี่ย ผู้หญิงก็จะกลัวกันเพราะว่ามันสามารถเป็นมะเร็งได้ไหมในอนาคตเป็นไปได้นะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่นะครับบางทีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเราทำตัวดีๆนะหรือว่ารักษาอย่างถูกต้องมันก็ยุบเองได้ด้วย